ครับวันนี้ก็พาเพื่อนๆมาที่บ้านโคกถมนะครับมาที่โรงเรียนบ้านโคกถม วันนี้มีงานใหญ่ครับเป็นงานพระป่ากลุ่มศิษย์เก่า ทอดที่ โรงเรียนบ้านโคกถมนะครับสมทบทุนการศึกษาของน้องๆวันนี้ก็มีหนังมานะครับปริญญามาปริญญาอยู่ข้างในนะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปดู ช่วงนี้หนังได้ออกทุกหน่วยนะครับสุรินทร์ได้ออกทุกหน่วย หนังสุรินทร์ตอนนี้กำลังบูมนะครับ ไม่ว่าหน่วยไหนก็ได้ออกหมดครับช่วงปีใหม่ ออกหลายหน่วยนะครับเมื่อคืนผมก็ไปถ่ายจากโน้น ของพีพี แต่วันนี้ก็มาที่ หนังคนขแมนะครับ ของปริญญาภาพยนตร์ปริญญาภาพยนตร์เป็นหนังของศรีขอรภูมินะครับ หนังตัวนี้เอ้ยหนังจอนี้เขาใช้ระบบ ห้าจุดหนึ่ง นะครับ ระบบ surround สมบูรณ์แบบ นำทีมโดยพี่สุทินนะครับพี่สุทินรูปหล่อ
มาตั้งแต่ไงจนตัวเขียว
ถ้าท่านไม่เชื่อมาสัมผัสได้นะครับระบบระบบเหมือนในโรงนะครับวันนี้ระบบเหมือนในโรง วันนี้ใช้ไฟโรงเรียนไม่ได้ใช้ไฟบ้าน
ใช้ไฟโรงเรียนครับ
ปกติแล้วจะจะใช้ไฟปั่นเนาะวันนี้มาในราคาที่ใช้
ไฟบ้าน
ไฟบ้าน
เรียน
มีปริญ
ไฟปั่นครับ
ปริญญาจัดให้ทุกระบบ วันนี้ลงจอสิบสี่ วันนี้ลงจอสิบสี่นะครับ ปริญญานี่เป็นหนังของศรีขอรภูมิ แล้วได้ข่าวว่าปริญญาเนี่ยมีขุมพลังใหม่เดี๋ยวจะไปแอบดูว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวไม่ต้องถามพี่สุทินหรอก
ไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่อง เดี๋ยวไปดูครับ นี่ครับเป็นขุมพลังใหม่ของปริญญาภาพยนตร์นะครับ เสริมทัพมา ทับเมกา เก้าพันสองร้อย นะครับสองแท่น ใช้กับดอกยี่สิบเอ็ดครั้งละสี่ ตอนนี้ ปริญญาแถวล่างใช้ดอกยี่สิบเอ็ดนะครับบนกับดอกสิบแปดดอกแจ็คทั้งหมด เดี๋ยวไม่นานก็จะเต็มสูบเต็ม speed ด้วยดอกยี่สิบเอ็ดทั้งหมดตอนนี้กำลังขยับขยายอยู่นะครับ ขุมพลังก็เหมือนที่ทราบนะครับไปถ่ายข้างหน้าเมื่อกี้มีเพิ่มเมกาเก้าพันสองร้อยมาสองแท่น ให้ตายกง่ายไม่มีอะไรหรอก
ครับ
ใช้ของหนักตายกไม่ไหว <laughs> สงสารเด็กหน่วย <laughs> ปริญญามูวี่ ดอนบี้ดิจิตอลนะครับ วันนี้ที่บ้านโคกถม ตำบลโคกยาง อำเภอปราสาทนะครับเพื่อนๆอยู่ละแวกนี้ก็ออกมาทันนะครับออกมาทัน อันนี้เท่าแก่ลากสายเองนะครับจ้ำสายเอง เดี๋ยวนี้เอาตัวเบาๆมาให้ลูกน้องยก
ครับผม
ไม่กล้าเก้าพันสองครับไม่ไหว
แก่แล้ว
ตอนนี้ก็ทางกองอำนวยการสอยดาวเขาก็เปิดเพลงกว่าจะเมื่อกี้ผมต้องเดินไปขอกันตรึม เพราะว่ามันลงไม่ได้ใครถ่ายทั้งวันก็ลงไม่ได้
ใช่ครับ
ครับมันติดลิขสิทธิ์
ผมยังไม่กล้าไลฟ์สดเลย
ครับผมเลยต้องเดินไปบอก อันนี้เป็นทีมงานของปริญญานะครับทีมงานของปริญญา มาทั้ง โคตรเง่าสักราช <laughs> โคตรเง่าสักราชพากันมาหมด
มีญาติพี่น้อง
ครับตอนนี้พี่สุทินก็ย้อมผมแล้ว จะรู้สาวให้หรอ
อ้าว
ครับ
ก็ได้หนึ่ง
รถเจือลบะรถเจือล บะ
บะ
บะเจอจีนี่ปรำก็ไอปราบะ
ตอนนี้ขึ้นเลย
สลบไปสามวัน เลือดเข้าสมองเลือด
เจี๊ยยัง
กระโหลกร้าวเชื่อมใจไปเจตลอด ตั้งแต่ชบ ก็อาตายตะบิดปะเตียก็เดินเดินมาเลย
แต่ตอน
เลือดกระมอมเลย
ตอนแรกก็ดีขึ้นบอก
เงือบก็มันยอม <laughs> มันก็ก็หายเจ็บ เวียบัดชื่อเกรน
แต่แต่เวโนแบบยังมันยังไม่คงที่
บาทอย่าชื่อเลยชื่อจะก็กินยาแก้ปวดตั้งเม็ดสองเม็ดก็ช่วยบาน แต่ตอนแรกโอ้ยเดือนแรกเคยขโมยเคยมัด
แต่บอทาซอยเนาะซอยเนาะจีเมียนครูสนอ
เออเมียไหนแต่ขมันบานสดอแต่
อ๋อไม่กี่สนอ
นี่แต่ยังกับเพื่อนมาบะกันอะไรก็มันสดอเด็กเราเรามากี่ปรับเถอะเดี๋ยวมันก็ติดเองก็
ไม่เอากี่ชอบ
เราเราเพียงแต่ยังก็ไม่ต้องเธอกาส่วน
ไปไปเธอขาดงน
บาท
นี่สรอชไงล่ะ
ประมาณสามกิโล ครับ มาถึงแล้วนะครับปริญญาภาพยนตร์ที่บ้านโคกถมนะครับวันนี้ งานศิษย์เก่าของโรงเรียน คืนนี้เป็นหน้าที่ของปริญญานะครับ เดี๋ยวตอนเทสเสียงผมจะ ถ่ายระบบเสียงให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับเพราะว่ามีระบบใหม่มาสองแท่น ซึ่งผมก็ไม่ได้เจอปริญญาตั้งนานแล้วตั้งแต่กระดาษนั้นวันนั้นที่ออกจากโรงพยาบาล ออกออกรอบแรกแล้วก็เข้าไปใหม่ ตอนลอยกระทงมั้งตอนนั้นลอยกระทงมาถ่ายได้สามนาทีมั้ง เจ็บมากเลยกลับไม่ได้คุยกับใครเลยนะ
มารถมันจะแรงเหรอ
ครับใช้มือเดียวมาเข้าเกียร์ได้ก็มาตะพื้นตะพือเลยอะไรอะไร ครับประมาณนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวตอนเทสเสียงเนี่ยผมจะเก็บบรรยากาศโดยรอบให้เพื่อนๆชมอีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศ อันนี้ทีมงานแม่ค้าก็มาจากหนังนั่นแหละครับ <laughs> ผู้จัดการมาเองเลย <laughs> อันนี้เป็นบริเวณงานนะครับโดยสนามโรงเรียนโคกถม เพื่อนๆที่อยู่ละแวกนี้ก็คืนนี้ก็มีการแดนแน่นอนครับ หนังเดี๋ยวนี้จะมีการแดนหน้าจอตลอด เอากระหม่อมมอยโมเริ่มเจริญเจริญ ภายในบริเวณโรงเรียนนะครับเหมือนที่ผมบอกครับระบบเสียง ห้าจุดหนึ่ง เหมือนหนังโรงนะครับ ให้ชมประมาณนี้นะครับเดี๋ยวรอบเย็นจะถ่ายรอบหนึ่งตอนเทสเสียง สวัสดีครับ